สวัสดีครับ ผมโยนะครับ Camera Maker เจอกันอีกแล้วนะครับ ในรายการ Camera Lab by Camera Maker นะครับ ถ้าเราต้องการจะทดสอบตัว Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ กับตัว Amaran สองร้อย เอ็กซ์ ที่เป็นแบบ Bicolor แต่กำลังวัตต์ต่างกันเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูนะครับ โดยที่เรายังควบคุมตัวแปรในการทดสอบเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสูงระยะห่างนะครับ และแม้แต่ทั้งการตั้งค่ากล้องนะครับ โอเคครับ ในส่วนของตัวนี้เราจะมาลองทดสอบตัว Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ที่เป็น Bicolor นะครับกำลังไฟที่ หนึ่งร้อย วัตต์ ส่วนด้านนี้จะเป็น Amaran สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็น Bicolor เหมือนกันนะครับ แต่กำลังไฟอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ เพราะนั้นมีคำถามเข้ามามากว่าควรเลือกอะไรดีในการใช้งาน แล้วมันมีความต่างกันยังไงดี ทีนี้ผมจะมาลองทดสอบแต่ละส่วนกันเลยนะครับ ที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินนะครับ เปิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความสว่าง โอเคครับ เราได้ภาพตามนี้ความสว่างตามนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Amaran สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ ปรับความสว่างที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน โอเคครับ ลองดูภาพนะครับ จะสังเกตได้ว่าด้านขวาเนี่ยผมมองว่าด้านขวาเนี่ยมันจะค่อนข้างสว่างกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับเพิ่มขึ้นแล้วกันครับ ถ้าด้านขวาของผมคือตัวที่เป็น สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ ตัวที่เป็น Bicolor นะครับ สองร้อย วัตต์ ผมปรับขึ้นเป็นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันครับ เราดูตรงกลางกันเลยดีกว่าอ่ะโอเค ส่วนตัว Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ ผมปรับความสว่างเหมือนกันนะครับ ไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน โอเค มาดูความต่างครับ ในส่วนตัวผมนะ ผมยังมองว่าตัว สองร้อย เอ็กซ์ เนี่ย มันให้ความสว่างที่มากกว่า ทีนี้เรามาดูถ้าเกิดปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ผมปรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ เควินเท่ากันเลยนะครับ ทั้งคู่ตอนนี้นะครับ เท่ากัน ถึงปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สองร้อย วัตต์ ก็ยังให้ความสว่างที่มากกว่าและแรงกว่า ถ้าเราดูภาพตามนี้เลยนะครับ สองวงนี้ยังไง สองร้อย เอ็กซ์ ก็มากกว่านะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น bicolor ของตัวนี้ล่ะ อ่ะ ผมลองง่ายๆนะ ผมลองปรับเควินลงไปนะครับ ของตัวนี้ไปอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เควินนะครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ ผมปรับไปที่ สองพันเจ็ดร้อย เควิน แต่ทีนี้มันมีคำถามกันที่ค้างคากันอยู่ในใจครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ถ้ามันสว่างสูงสุดแล้วเนี่ย มันจะเป็นอยู่ที่เท่าไหร่ของ สองร้อย เอ็กซ์ งั้นผมลองง่ายๆ ผมลองปรับทั้งคู่ให้อุณหภูมิสีมันที่ ห้าพันหกร้อย ก่อน ทีนี้ผมจะทำให้วงเนี้ยมันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับลงนะครับสำหรับ สองร้อย ถ้าเรามองด้วยตัวตาเปล่าเลยนะครับ เพื่อให้ความสว่างมันเท่ากันเนี่ย อ่ะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อันนี้ผมมองด้วยตานะ ผมมองว่าตัว หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เท่ากับประมาณตัว สองร้อย เอ็กซ์ ที่เปิดอยู่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวจากที่ตาเห็นนะ หลังจากที่เราทดสอบกันไปนะครับของตัว Amaran สองร้อย เอ็กซ์ และ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ สรุปเลยข้อดีนะครับของ Amaran สองร้อย เอ็กซ์ คือดีกว่า หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ทุกข้อเลยครับ ทุกประการเลยนะครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่ข้อเดียวครับ คือราคามันแพงกว่านะครับ ซึ่งเจ้าตัว Amaran สองร้อย เอ็กซ์ เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท แต่ Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันเริ่มต้นที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนต่างตรงนี้คือมันคือส่วนต่างของกำลังวัตต์นั่นเองครับแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันของสองตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของหน้าตานะครับ หน้าตาของทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ขนาดของทั้งคู่เท่ากันนะครับ น้ำหนักของทั้งคู่ก็เท่ากันนะครับ ที่สำคัญทั้งคู่ใช้แอปพลิเคชัน Control ได้เหมือนกันครับ นั่นคือทำให้สองตัวนี้มีความเหมือนกันในส่วนของการใช้งานนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของพัดลมระบายอากาศนั่นเองครับ ทั้งคู่ออกแบบให้มีพัดลมระบายอากาศเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเรื่องของเสียงระบายอากาศเนี่ยมันก็เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงที่มันจะเข้าในส่วนของตัววิดีโอนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันเลย ถ้า หนึ่งร้อย เอ็กซ์ กับ สองร้อย เอ็กซ์ เนี่ยผมแนะนำ สองร้อย เอ็กซ์ เนี่ยให้กับคนที่มีความจริงจังในเรื่องของการใช้งาน cinematic มากขึ้น เพราะว่าตัวนี้ด้วยความที่กำลังไฟมันหกมันกำลังไฟมันที่ สองร้อย วัตต์เนี่ยมันสามารถครอบคลุมการทำงานในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ แต่ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใช้งาน cinematic คือขนาดไซส์มีเล็กลงนะครับ กองที่มีขนาดเล็กหรือว่าต้อง move เคลื่อนย้ายบ่อยๆ ซึ่งไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีกำลังไฟที่เราจะต้องใช้ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังไฟเยอะมากนะครับ มันก็เลยมีความต่างระหว่าง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ กับ สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ อีกอย่างนึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยบางทีเนี่ยมันเหมาะกับการที่เราไปใช้งานเป็นไฟหยอดตามจุดต่างๆ หรือว่าสร้าง ambient ให้มันมีไม่มีมี mood มีโทนอารมณ์มากขึ้นในกองที่มีขนาดเล็กเท่านั้นเอง ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะครับกับการทดสอบไฟของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าครั้งหน้านะครับเราจะเอาสินค้าตัวไหนมาทดสอบกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ เราเปรียบเทียบ Daylight กับไฟที่เป็น bicolor นะครับ ซึ่งมันมีความต่างกันตามสเปคเลยคือไฟที่เป็น Daylight หนึ่งร้อย เอ็กซ์ หรือว่า Day ตัวโค้ดที่เป็นตัว D เนี่ยครับกับโค้ดที่เป็นตัว X เนี่ย Daylight ที่เท่ากันของตัวที่เป็นไฟที่เป็น Daylight อย่างเดียว มันสว่างมากกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องแบ่งเม็ดสีมาสำหรับตัวที่เป็น bicolor ทีนี้มันก็มีคำถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมเปลี่ยน Amaran หนึ่งร้อย เอ็กซ์ bicolor เนี่ยให้กลายเป็น Amaran หนึ่งร้อย ดี ที่เป็น Daylight แล้วลองเทียบกันดูกับตัว สองร้อย เอ็กซ์ bicolor มันจะได้ความสว่างความเข้มต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวลองดีกว่า เดี๋ยวลองดีกว่าครับ อ่ะ เราเปิดกันเลยนะครับ ตอนนี้เปิดมา Daylight นะครับ ตัวที่เป็น Amaran หนึ่งร้อย ดี Daylight หนึ่งร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ เปิดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันถูกปรับไว้ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลยครับ ตอบข้อสงสัยเราสงสัยกันในใจเลยคือ ยังไงก็แล้วแต่ตัว สองร้อย เอ็กซ์ ที่เป็น สองร้อย วัตต์เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวกำลังไฟเนี่ย ของตัว bicolor เนี่ย เวลาเปิดคู่เทียบกับตัว Daylight แล้วเนี่ย bicolor มันจะดูมี Daylight ที่แบบเบากว่า แต่ ยังไง สองร้อย วัตต์เนี่ย มันก็มากกว่าตัว หนึ่งร้อย วัตต์ สังเกตเลยครับ ขวามือผมคือตัว สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ เปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม สว่างกว่าตัว หนึ่งร้อย ดี ที่เปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อันนี้ชัดเจนครับ ฉะนั้นเราตอบข้อสงสัยกันได้เลยนะครับว่า สองร้อย เอ็กซ์ ยังไงก็สว่างกว่านะครับ